นอกตลาดหลักทรัพย์ ถ้าขายในตลาดนั้นอยู่ในมาตรา 91/2 วงเล็บ 7 ฐานภาษีที่ต้องเสียก็คือกำไรก่อนหักรายจ่ายใดๆจากการขายคืนหลักทรัพย์ จากการขายหลักทรัพย์ แต่ไม่รวมถึงดอกเบี้ยเงินปันผลที่ได้จากหลักทรัพย์ ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์นะในประกาศอธิบดีกรมสรรพากรฉบับที่ 7 นะเกี่ยวกับภาษีธุรกิจเฉพาะนะอัตราภาษีก็ 0.11 อย่างไรก็ตามครับ ธุรกิจการขายหลักทรัพย์ในตลาดทรัพย์นั้นได้รับยกเว้นนะโดยมาตรา 91/3 วงเล็บ 7 91/3 วงเล็บ 7 และมาตรา 3 วงเล็บ 1 แห่งพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ 240 พ.ศ. 2534 นะครับแต่ที่ถ้าเป็นการขายนอกตลาดทรัพย์ครับ no นะฮะไม่ใช่การขายในตลาดก็คือนอกตลาดนั่นเองครับ ไม่อยู่ในบังคับที่ต้องเสียธุรกิจเฉพาะนะฮะแต่ถ้ามีกำไรให้เสียภาษีอะไรครับ ให้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 40 วงเล็บ 4 วงเล็บชอช้างก็ถูกหักภาษี ณ ที่จ่าย 15% สำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้อยู่ในประเทศไทย โดยมาตรา 50 วงเล็บ 2 ครับ แต่ถ้าเป็นนิติบุคคลครับกำไรจากการขายหลักทรัพย์ก็